สวัสดีครับ วันนี้เล่าไปเรื่อยจะพาทุกท่านไปพบกับหุ่นยนต์2ขารุ่นใหม่สัญชาติจีน ที่มีชื่อว่า TRON 1 แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเรื่องนี้ รบกวนทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆไป และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โดยเจ้า TRON 1 นี้ผลิตโดยบริษัทหุ่นยนต์สัญชาติจีน LimX Dynamics โดยบริษัทนี้ได้เผยคลิปวิดีโอแสดงความสามารถของหุ่นยนต์2ขารุ่นใหม่ ที่มีจุดเด่นคือความสามารถในการเคลื่อนที่ที่มีประสิทธิภาพ สามารถเดิน วิ่ง หรือเคลื่อนที่ข้ามสิ่งกีดขวางได้อย่างสบายๆ โดยการเคลื่อนที่นี้จะใช้การเปลี่ยนชิ้นส่วนปลายขาให้กลายเป็นเท้าหรือล้อก็ได้ เพื่อให้สมกับการใช้งานในภูมิประเทศที่แตกต่างกัน โดยจากภาพจะเห็นได้ว่าหุ่นยนต์ TRON 1 สามารถเคลื่อนที่ผ่านสิ่งกีดขวางต่างๆ หรือเดินขึ้นบันไดที่มีความสูงของขั้นบันไดที่แตกต่างกัน โดยสามารถรักษาสมดุลของตัวเอง รวมถึงปรับเปลี่ยนท่าทางในการเคลื่อนไหวให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมได้แบบเรียลไทม์เพื่อคงความเสถียรและการเคลื่อนไหวที่คล่องตัว เท้าแบบแบนที่ช่วยให้เลียนแบบการเดินได้เหมือนมนุษย์ เท้าแบบปลายมนเพื่อใช้ในการเดินแบบพื้นฐาน และเท้าแบบติดล้อเพื่อช่วยเพิ่มความคล่องตัวในทุกสภาพพื้นผิว ทั้งหมดสามารถถอดประกอบได้อย่างรวดเร็ว ส่วนระบบควบคุมการเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์ ก็จะปรับไปตามการเปลี่ยนแปลงของปลายเท้า ผ่านการตรวจจับฮาร์ดแวร์อัตโนมัติ ทำให้เปลี่ยนผ่านระหว่างโหมดการเคลื่อนที่ต่างๆได้อย่างราบรื่น สามารถใช้เป็นแพลตฟอร์มทดสอบสำหรับการควบคุมการเคลื่อนไหวของหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์ และการวิจัยด้านปัญญาประดิษฐ์ ทั้งนี้ทางบริษัทได้อ้างว่าได้มีการพัฒนาให้หุ่นยนต์ปรับเปลี่ยนการเคลื่อนไหวให้เหมาะสม รวมถึงหุ่นยนต์ของบริษัทยังสามารถคำนวณจุดวางเท้าที่ดี การกำหนดการออกแรง การจัดการความเร็วการเคลื่อนที่ ซึ่งทำให้หุ่นยนต์สามารถโต้ตอบกับสภาพแวดล้อมได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับคุณสมบัติพื้นฐานของ TRON 1 มีความสูง 33.6 นิ้ว น้ำหนักประมาณ 20 กิโลกรัม ใช้แบตเตอรี่ลิเธียม ซึ่งเมื่อชาร์จเต็มที่แล้วใช้งานได้นานกว่า 2 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้ง สามารถเพิ่มอุปกรณ์เสริมเช่นกล้อง เซ็นเซอร์ เรดาร์ และแขนหุ่นยนต์ได้ โดยมีราคาเริ่มต้นที่ 15,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 500,000 บาท